เจ้าของสุดเศร้าค่ะ ไม่มีปาฏิหาริย์สำหรับเคสของเจ้ามอลลี่นะคะ สุนัขพันธุ์ไซบีเรียนที่โดนราดน้ำมันแล้วก็จุดไฟเผาตอนนี้น้องตายแล้วค่ะ อาการของเจ้ามอลลี่สุนัขพันธุ์ไซบีเรียนเพศเมียอายุ สอง ปีที่ถูกคนร้ายราดน้ำมันเบนซินแล้วจุดไฟเผา เมื่อ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาในชุมชนแหลมขวัญตำบลพะวงอำเภอเมืองสงขลา ก่อนที่จะช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลสัตว์มอ และเมื่อวานนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระเมตตารับมอลลี่ไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์และราชเลขานุการในพระองค์มีกำหนดเดินทางไปรับตัวมอลลี่ไปรักษาต่อที่กรุงเทพปรากฏว่าเช้าวันนี้เจ้ามอลลี่มีอาการไตวายและตายเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางเจ้าของสุนัขอายุ ห้าสิบสอง ปีพร้อมภรรยาเดินทางไปดูเจ้ามอลลี่ด้วยความโศกเศร้าขณะที่ตำรวจก็ได้เข้าเก็บตัวอย่างขนและชิ้นเนื้อของเจ้ามอลลี่ที่อยู่ในห้องปลอดเชื้อเจ้าของของน้องมอลลี่ก็จะนำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดแหลมพ้อตำบลเกาะยออำเภอเมืองสงขลาและลอยอังคารในทะเลสาบสงขลาส่วนทางคดีนั้นตำรวจได้ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยที่ก่อเหตุราดน้ำมันจุดไฟเผาน้องมอลลี่ได้แล้วขณะนี้อยู่ระหว่างนำตัวไปสอบสวนต่อไป
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ